สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับ วันนี้จะเป็นคลิปการเล่นปืนพก มาใช้ไล่ยิงคนใน map ญี่ปุ่นหรือ map อาชิกะ สไตล์ John Wick สี่ หนังจบแต่อารมณ์ไม่จบมาแต่งปืนลุยกันในเกมต่อนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะไม่ได้แต่งปืนเหมือนในหนังนะครับ แค่จะแต่งปืนพกไปเล่นสไตล์ John Wick สำหรับปืนพกที่ใช้ในเกมจะใช้เป็นปืนก๊อก เอ็กซ์ สิบสอง นะครับ แต่งปืนเดียวนะครับ ไม่ได้ใส่ akimbo พอดีชื่อตรงซ้ายบนที่เขียนว่า เอ็กซ์ สิบสอง akimbo นั่นเป็นชื่อ loadout ที่ผมได้แต่งไว้นะครับ แล้วผมเอามาแต่งต่อเป็นปืนเดียวนะ สำหรับของแต่งนะครับ จะใส่เป็นตัวเลเซอร์ เอฟ เจ เอ็กซ์ Diod เจ็ดสิบ นะครับ ช่วยเพิ่ม Aim Down Sight Speed Aiming Stability นะครับ แล้วก็ Sprint to Fire Speed นะครับ แล้วก็จะใส่ปลายปืนเป็นตัว Comp S Lab สิบ นะครับ ช่วยลด Recoil แนวนอนและแนวตั้งนะครับ ต่อไปครับใส่เป็นไกปืนนะครับ เอ็กซ์ อาร์ เค Lightning Fire นะครับ ช่วยเพิ่ม Fire Rate นะครับ จะช่วยให้ลั่นกระสุนได้ไวขึ้นนะ แล้วก็แมกกาซีนนะครับ ใส่เป็นแม็ก ยี่สิบสี่ นัดนะครับ เพื่อความคล่องตัวนะ สุดท้ายครับใส่เป็น rear grip นะครับ Cronen Lima หกนะครับ เพิ่ม Aim Down Sight Speed นะครับ แล้วก็ Sprint to Fire Speed ด้วยนะครับสำหรับในคลิปก็จะใช้ปืนรัน เอ็ม จี นะครับ ในการช่วยยิงระยะไกลด้วยนะครับ แต่เราก็จะเน้นไปที่การเล่นปืนพกมากกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชม gameplay สไตล์ John Wick กันเลยดีกว่า ว่าจะเท่สู้ในหนังได้หรือไม่ ท้ายคลิปจะมีช็อตไฮไลท์การเล่นปืนพกสวยๆให้ดูกันด้วยนะครับ ว่าแล้วก็ไปรับชมกันเลย
มีใครรู้สึกเหมือนผมบ้างผมว่ามันบัฟปืนสั้นอะ
ไม่รู้สิ
หลังอัปเดตอะมันมันแรงขึ้น
ก็อาจจะมี buff มาหน่อยนะ แต่ไม่มันก็แรงอยู่แล้วแต่เราไม่เคยจับ
มันบัฟมาแรงเหมือนเดิมแล้วแรงเหมือนแบบ เหมือนตอนที่เปิด Rebirth ใหม่ๆอะความรู้สึกนะ
หรือโหลดอะ
โหลดก็ได้มา เอาปืนพกมาเล่น
กำลังจะไป
จะเป็นจอห์นแว็ก
แบ็คไปบ่อยเลยนะไม่มีคนนะ
ยิ่งแว็กยิ่งขนยิ่งขึ้น
ให้ปลาอะไรไหมหรือยังไง
นู่นเราไปปานู่นนะขอบ ขอบถ้ำนี่
ขึ้นบ้านเราแล้วไปปลาไม่ดีอะ ตรงนี้แม่งเจอหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันวะ
ปาในน้ำเลยปาในน้ำแล้วก็ดำน้ำไปเอาหน่อย
เกลียดวิ่งขึ้นเลย ปาลุยปาเลย อ้าวแล้วไม่ปาตรงนี้มันตกเลยวะ
เด้งมันเด้ง
คิดซิคิดซิคาปูชิโน่
โอ้ แตกหมดตี้
มาแล้วจอห์นแว็กมาแล้วตึมตึมตึมโดนคัตเตอร์ตัวเองตาย
หลังหลังมาตรงร้านอะ ใช่ป่าวะใครยิง นู่นนู่นนู่นบ้านนี้สี่ตัว ข้างบนมีเหรอพี่บ้านนี้ไหม สี่ตัวไม่มีโหลด ขึ้นไปร้านขึ้นไปช็อปขึ้นไปช็อป สี่ตัวเลย ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยชิด
อุ้ยโหแม่งตก
โอ้ยว่ามันยิงแรงแท้ ที่ตรงร้านค้าฝั่งนั้นรถตัวนึง
จอห์นแว็กมาแล้ว ดาวดาวดาว
ตรงนั้นอีกสองตัวน่ะ
ข้างหลังพี่ข้างหลัง ก็แตกแล้วก็แตกแล้ว
เฮ้ยจอห์นแว็กโดนจอห์นแว็ก
อ๋อหมดเลยเลย
มันคล่องดีอะพูดถึงไอ้ปืนพกเนี่ย
เอ้ยมาอีกมาอีก ดาวดาวดาว
สรุปใช้ปืนพกดีสุด
ยิงเฮียนัดเหรอพี่
ไม่กระพริบอ่ะ
ใช่
บ้านเราที่เราอยู่เมื่อกี้บ้านที่เราโดดตอนแรกอะมาอีกตีนึง โดด บ้านเราอะ
บ้านเราบ้านเรา
เห็นก็โดดมาสองตัวน่าจะอยู่ บ้านอยู่ จะไปดักโหลด
เฮ้ยนู่นนู่นนู่นวิ่งลงไป เหมือนจะกระโดดเดินไปทางบ้านฮอ
เช็คข้างบนก่อนอ้าวมี
เช็คอยู่
วิ่งอยู่บ้าน ไปข้างหน้าก่อน
บ้านเรามันเงียบอะ
ไม่ได้ยินเดิน
อย่างพี่เปล่า
ฮอกกี้ฮอกกี้โดดเข้าไปข้างล่างปากอุโมงค์
เอาออกเขาหน่อย
เฮ้ย เราตัว อยู่ในอุโมงค์อยู่ในอุโมงค์สองตัว ตายหมดตายหมดตายหมด
เกิน John Wick หมอบยิงว่ะ
John Wick John Wick John Wick มาใช้ลาน เอ็ม จี แล้ว John Wick
บ้านสลิงบ้านสลิงบ้านสลิง
เออเอาปืนพกไว้ยิงใกล้
สไนเปอร์บ้านสลิง กับดาว ไม่มีเกาะ
sniper บ้านสลิง
กล่องอยู่นี่
เปิดแกเปิดแกมีเกาะมันจะดาวแล้วเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยชิวิ่งเข้าไป
เข้าเนื้อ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 
เดี๋ยวครับ
สลิง
เรา
เอาเหลือง
อยู่บนหัวอีกสามตัว
สามเลยเหรอ
เอา
เฮ้ย เฮ้ย
โคตรดีอ่ะไม่ธรรมดาได้ปืนเนี่ยบอกเลย
เอ้ย มันแคมลิฟต์หรือเปล่านะขึ้นไปดูกัน ได้ได้อยู่ห้องซ้ายอยู่ห้องซ้าย ใช่ไหม
ไม่ใช่อยู่บน
อยู่บนหัวบนหัวบนหัว
เอ้าโดนใครยิง
ดาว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 
เฮ้ยมันลงแล้ว
sniper sniper
เรียบร้อยเต็มเต็ม
sniper อีกตัวนึง
เฮ้ยสองตัวสองตัวสองตัว
โอ้ยยิงไม่โดน
ยิงไม่โดนเลย
อืม โอ้โห
เก็บเรียบ
นี่มัน John Wick จริงๆเหรอเนี่ย
ลงอีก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 
เฮ้ยบนเขามีคนกดเหรอ
ว่าบ้านบ้านบ้านอันนี้บ้านครึ่งวงกลม
แตกก็แตกก็แตก
มันยิงแจมมาเมื่อกี้
เอ้าโอ้โห
ไม่ใช่นู่นนู่นเลย
เปียดหล่นเลย
ตอบแตก
ไม่แต่ฟ้าลง
เฮ้ยข้างล่าง
แต่ฟ้าลงตัวหนึ่งนะ
เฮ้ย มาดิ
โอ้ยลูกซองระยะนี้ยิงกูได้ไงวะ
ไหนวะ
อืม โคตรจอห์นแว็ก
บนหัวตัวหนึ่ง
บริกะบริกะ
อ่ะลูกซองชั้นล่างตายไปยังพี่
ไม่รู้อ่ะไม่อยู่ชั้นบน
ชั้นสองนะชั้นสอง
ลูกซอง ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเอาของได้
สวย
แมวผมโดนหมากัดดีที่แมวไม่ตายโอ้ ต้องดูดีๆฮะ ผมก็เลี้ยงแมวเหมือนกันแต่ผมเลี้ยงในบ้านเดี๋ยวไม่ให้ออกไปไหนเลย กลัวมันโดนกัดเหมือนกัน
แบบบ้านพี่ออฟกัดหมาตายอะ
<laughs>
แมวเล้าแมวเล้า
แมวแล้ว แมวตัวเท่าหมู
หมาวิ่งหนีอะ
แมวหรืออึ่งอ่างก็ไม่รู้ทุกวันนี้
เฮ้ย ข้างล่างมันกำลังจะขึ้น
ก็คมมาครับ
เอ้าเออมันติดต้นไม้เฉย
เกินทำไม
มีอีกตัวหนึ่งนะอาร์ต
หลักหักพัง หลักหักพังเข้าเนื้อ
อ้าวพี่ไม่เห็นมันนอนอยู่แล้วนะไอตัวนั้นอะ คือมองมองแล้วนึกว่ามันนอนอยู่นอนอยู่หลังขอบแต่ความจริงพี่มีเหลี่ยมยิงแต่พี่มองไม่เห็นมัน
ยิง ซ้ำแล้ว ใช่ซ้ำมันเห็นจุดเมื่อกี้ผมก็ไม่เห็นไม่อยู่
เออ
มันพราง
นู่นนู่นนู่นมักแดงมักแดง อยู่ตรงบันได
มาดิทนายบูอ่ะทนายบูอ่ะ กี่ตัวมังแดง
เป็นตัวเดียวครับ
ตอนนี้ไม่เห็นใครเลย
เกือบแห้ง
อีกตัวอยู่นี่อีกตัวอยู่นี่หลังหลังกำแพง และอีกตัวพุ่งลงไปแล้ว
เออมันลงไป
อีกตัวอยู่ชิดนะ อยู่ตรงซอกตึกหรือเปล่า เอ้า หมดเฉย
เฮ้ยเชี่ยคน เฮ้ยขอตังค์หน่อยพี่ครับซื้อโหลดให้หน่อยเดี๋ยวพี่
ได้เลย
ครับ
วางให้แล้ว สองตัว
สี่
เฮ้ยคนนะเนี่ยอยู่ในหลังโกดังเนี่ย
หน้าพี่อ๊อฟมีนะ
เออ นี่มันบวกกันอยู่อะ
แตกหนึ่งแตกหนึ่งตัวที่มาก็แตก
ดาวตัวดาวตัว
มีอีกตัวนึง
ดาวอีก
เกินไปเปล่า
ติดแล้ว
เดี๋ยวผมเล่นสไนด์ สนุก
ได้พักวันเดียวกลับมายิงเหมือนเก็บกดพี่ออฟอะ <laughs> เอาเรื่องจัด ยี่สิบบอมด้วยกัน กดมาที่บ้านนั้น
เอ้ยบนเขามีเหี้ย
ให้โดดบนหัวอีกคนเนี้ย
เออได้ยินเสียงอยู่แวบๆ
เขามีนะบนเขามีนะ
อิง
ถ้าบอกว่าหล่อนเหรอ
เออเห็นแล้ว ไอ้หลอด โดด แล้วตัวที่
บ้านนี้มี แต่แตกแล้ว
ดาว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 
เอาด อยาก ตาย
บนเขามีตรงนี้
เอางั้นเลยเหรอพี่
นี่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 
แตก
พอแตกไม่ออกขวาไป
อุ้ย สวย
เขาเลย
สไนยิงไกลๆหาไม่เจอ ไอ้เหี้ยปืนเคาะไอ้สัตว์ ขวาบนอะ
มันยิงผม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นมันละ
อืม
ที่มาร์กอะ ทนไม่ไหวแล้วโว้ย
เอ้ามันมีแต่คนเอาสไนป์ลุมยิงผมมันเป็นอะไรนะ
โดนแฟด อุ้ย
กูทนไม่ไหวแล้วโว้ย นี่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 หน้าผม
ดาวดาวดาว
สามตัวอยู่ไหนวะ
ใต้ดินอ่ะ
สองตัว
เสียง ใต้ดินตอนแรก
ใช่ใต้ดิน
ใต้น้ำเหรอ ต้องลงอีกทางอะลงอีกทางได้
ใช่ ไอ้เหี้ยแล้วกูล่วงไอ้สัตว์ ลง ไอ้เหี้
โอ้สุด
อ้าว
ย
ยอด จีจี
เจเจ
หมด
ล่วงเฉย
ผมเดินเบียดพี่บอกว่า
อย่าเพิ่งรีบลุกไปไหนเดี๋ยวมีช็อตไฮไลท์ในการใช้ปืนพกให้รับชมอีกนะครับเอ้ยบอก
เล็งกันอยู่ ล่วง
ทำไมหน้าผมมันลืมเลยวะ
ฝั่งฝั่งบ้านกระสุนสี่สองตี้สองตี้ฝั่งบ้านกระสุน
เอ้า
ช่วยด้วยโดนสามตัวสี่ตัวเลย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้มาฝั่งนี้ก่อน พี่ชายใจเย็นนะหลายตัว
ไม่เจอไม่เจอ
ความคมมาคนละระดับเลยน้อง
เดโด
ชิบหายละชิบหายละกู
มึงหลอนดิโดนก๊อกยิงอะไรอันเนี้ย
ชิบหายละ
นี่อยู่ในบ้านนี้
ใจเย็นพี่ชาย
โอ้ยน้ำกดแตกน้ำกดแตก
อย่าให้ได้ละ
ยีอยู่ไหนหมด
เอาอีกตัว
นี่มาช่วยทางนี้
ดาวอีกตัว จะดาวอีกตัว เหลือตัวละทางซ้ายทางซ้ายซ้ายขวาเลย
อุ้ย
เฮ้ย
มันชุบหมดแล้ว
ดาวหนึ่งดาวสอง
เอาหนึ่งเลยหนึ่งเลยหนึ่ง
ดาวสามดาวสาม ดาวสามแล้วดาวสามแล้ว
มัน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 จะดันแล้วคุณ
อู้อุ้ยโอ้โดนไกลๆ
คุณอา
ดันมาให้มันดันมา
โอ้โห แป๊บเดียว
ชิบหายละ
ในไกลในไกลใจเย็น
ชิบหายละเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีเกาะไม่มีเกาะออกมาก่อนอาร์ตไม่ไหว
ใจเย็นใจเย็น
มาแล้วข้ามข้ามสะพานมาแล้ว
เดี๋ยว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 ลงไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โดนสองตัวหน้าหลัง
ไอ้เหี้ย
ดาวตัว
เฮ้ย
ชุบอยู่ชุบอยู่ตรงนั้นแหละตรงกำแพงหลังกำแพง
เฮ้ยทำไมมันรู้วะโอ้ยเหี้ยลืมไปมันกระพริบนี่หว่า
จบแล้ว
มาดิ
ไม่ได้วะไม่ได้วะเมื่อกี้ไม่ได้
รู้จักจอห์นวิกน้อยเกินไป
เราโหลดกันก่อน
ไม่ได้ไปเลยรีเลยรีเลย ไม่มีเกาะแม่งยังงอมเลยตอนนี้
มันไม่เข้าหลังผมนะ
ดูดิคิวสามไปเลยกู
มันโหลด
อุ้ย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 มันไม่เลิกความตั้งใจว่ะอาร์ตหายแล้วกู
มันน่าจะ
เอาเอา
เย้ย
มันน่าจะแค้นผมมากอะผมปืน
เอาเอาโหลดด้วยกัน
ไอ้เย้ย
พกกระบอกเดียวเก็บมันสองสามรอบแล้วเนี่ย
มึงอย่าให้กูเล่นปืนกลนะไอ้สัตว์ ดูดิดูดิโอ้โหไอ้เหี้ย
ไหนวะ
หนีหนีหนี
เฮ้ยบ้าน บ้านเรา
ตัวอีกแล้ว
มาเลิกกูแล้วไอ้เหี้ย
เราเป็นไงบ้างพี่
กำลังเพลินเลย
อ่าเพลินนะโอเค
มาดิ
เพื่อนก็เพื่อนเพื่อนก็ปล่อยไว้ตรงนั้นแหละครับ
เฮ้ยสายบนภูเขายิงฟรี
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาบ้านเราบ้านเราบ้านเราสองตัวบนหลังคาเนี่ย
หมด
กูยังยิงสามอยู่เลยเข้าไปยิงไปสิบกว่าละ
หมดสักทีนะ <laughs> สุดยอดมันโคตรดีเลยอ่ะปืนพกอ่ะ
ไป อาร์ต